ที่ร้านพี่ส้มโอก็กำลังทำข้าวผัดให้กับน้องแตงโมอยู่นะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปอย่าลืมกดถูกใจตรงนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแบบนี้ให้พี่ส้มโอก่อนนะ มีอะไรบ้างคะ
มีมะยมแล้วก็มะขามค่ะ
ถ้างั้นขอซื้อมะยมแล้วก็มะขามค่ะ พวกนี้ซื้อได้ไหมคะ
ได้จ้า
โอเคค่ะ ถ้างั้นเอาหมดนี่เลยค่ะ ใส่ตะกร้า เอ้ย ใส่ถุงให้ด้วยนะคะ เทใส่รวมกันเลยได้ไหมคะแม่ค้า
ได้จ้า
ผักน่าอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
อันนี้สุกแล้วนะคะก็กินได้ค่ะ
โห แล้วอันนี้ไม่เอาเหรอคะ
อันนี้เอาค่ะ
ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขายยังไงคะ
ขายละ50 บาทค่ะ
20 บาทได้ไหมคะ
ได้จ้า
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยววันหลังมาซื้อใหม่ค่ะ
กำลังหิวข้าวพอดีเลยแม่ค้าขายอะไรคะ
ขายอาหารตามสั่งจ้า
ถ้างั้นเอาอันนี้แล้วก็นี้แล้วก็นี้เอาหมดเลยค่ะ
โอเคค่ะ เอาเป็นรวมๆเลยนะคะ
เอาเป็นรวมเลยค่ะแม่ค้าเอาข้าวผัดจานหนึ่ง
โอเคจ้า เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ
เอาแครอทด้วยค่ะ
เราต้องใส่แครอทนะคะ
แล้วก็เอาไข่ต้มด้วยค่ะ
โอเคค่ะ เรานะคะต้องปอกก่อนชึบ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 แปะ ต่อไปนะคะ เป็นแครอทเด็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราก็ใส่ข้าวลงไปนะคะ ชึบ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ค่ะทำเองค่ะ ตอนนี้พี่ร้านพี่ส้มโอก็กำลังทำข้าวผัดให้กับน้องแตงโมอยู่นะคะ นี่ใส่ถุงหรือว่ากินนี่คะ
หรือว่ากินนี่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาจานให้นะคะ ข้าวผัดเสร็จแล้วนะคะ เทไปทั้งหมดเลยค่ะ โอเค
ขอช้อนนะคะ
โอเคค่ะ นี่ค่ะแตงโมกินให้เพื่อนๆดูสิ
อร่อยมากค่ะ
โอเคค่ะ รับน้ำเพิ่มไหมคะ
เอา นะคะถ้างั้นเอาน้ำเป๊ปซี่เพียวหนึ่ง
โอเคค่ะ เราจะทำน้ำเป๊ปซี่ปั่นนะคะ อันนี้ค่ะ น้ำเป๊ปซี่ได้แล้วค่ะ ต้องตักอีกเหรอคะ น้ำเป๊ปซี่คะ อ๋อ จะใส่ท็อปปิ้ง
ปิ้งเยอะๆ
อ๋อ ลูกค้าใส่ท็อปปิ้งด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ท่าทางน่าจะอร่อยนะคะเนี่ย น่ากินมากเลยค่ะ
อร่อยหวานสดชื่นงั้นขอไปกินที่บ้านได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ทั้งหมดกี่บาทคะ
ข้าวผัดสำหรับเด็กราคา 15 บาท น้ำ 7 บาท ก็รวมกันเป็น22 บาทค่ะ แม่ค้าลดให้เหลือแค่ 20 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาใส่เสื้อหน่อย
โอเคค่ะ
เอาแล้วกลับบ้านแล้วนะแม่คะ ฉันกลับแล้วนะคะ
ค่ะ
เอาไปกินที่บ้านยายอูดีกว่า